สาระสำคัญของตอนนี้เราจะขอเรียกธาราสองขั้วน้ำแข็งและไฟที่อยู่ในป่าหลัวซิงว่าบ่อน้ำหยินหยาง และธาราสองขั้วที่แท้จริงของถังหมิงจะเรียกว่าธาราสองขั้วเพื่อป้องกันการสับสน ตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสองความตื่นเต้นของสัตว์ล่าสมบัติ ในขณะนี้ก็มีอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจของหลานซวนอยู่ฉันรู้ว่าแก่นแท้ของเทพมังกรอยู่ที่ไหน เมื่อปรมาจารย์ได้ฝึกฝนถึงระดับนั้นแล้ว ฉันจะนำทางปรมาจารย์ให้มองหามันโดยธรรมชาติพระเจ้าจักรพรรดิเสียงที่ฉับพลันนั้นมาจากเทพสัตว์ร้ายดีเถียนตามธรรมชาติ ดีเถียนสัตว์ร้ายตามล่าสมบัติเป่าเย่ก็ร้องอุทานออกมาว่าคุณคุณอยู่กับเจ้านายด้วยเหรอ เทพสัตว์ร้ายดีเถียนถอนหายใจแล้วพูดว่าเป่าเย่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณมีชีวิตอยู่และคุณก็ยังอยู่ในป่าหลัวซิงตอนที่ฉันยังอยู่บนหลัวซิงคุณไม่รู้สึกถึงออร่าของฉันเลยเหรอ สัตว์ล่าสมบัติเป่าเย่พูดอย่างเย็นชาและพูดว่าแล้วถ้าฉันรู้สึกล่ะฉันควรไปหาคุณหรือเปล่า สถานการณ์ของฉันเป็นอย่างไรถ้าฉันตกไปอยู่ในมือของคุณฉันจะยังเป็นอิสระได้ไหมยกเว้นเจ้านายไม่มีใครมีคุณสมบัติที่จะทำให้ฉันสูญเสียอิสรภาพได้ เป่าเย่ล้อเล่นนะตีเทียนพูดเบา ฮ่าฮ่า หลานซวนอยู่ถามอย่างสงสัยสถานการณ์เป็นอย่างไร เทพสัตว์ร้ายตีเทียนพูดอย่างใจเย็นเป่าเย่กลัวว่าหลังจากที่ฉันพบเขาแล้วฉันจะจับเขาและบังคับให้ตามล่าหาสมบัติให้ฉันในตอนนั้นเป่าเย่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากต่อหน้าเทพมังกรเขามีหน้าที่รวบรวมและปลูกหญ้านางฟ้าทุกชนิดและมีการรับรู้สมบัติทุกชนิดอย่างกระตือรือร้นตอนนี้เป็นเรื่องดีที่สามารถกลับไปอยู่กับเจ้านายได้หลานซวนยู่ตระหนักในทันทีนักล่าสมบัติสามารถได้การยอมรับจากจักรพรรดิสวรรค์เห็นได้ว่าบทบาทของมันต้องค่อนข้างใหญ่ สัตว์ร้ายล่าสมบัติกล่าวว่าตีเทียนคุณรู้ได้อย่างไรว่าแก่นแท้ของเทพมังกรอยู่ที่ไหนบอกฉันมาเร็วๆหากคุณพบมันมันเร็วเท่าไรจะยิ่งดีเจ้านายก็จะได้รับประโยชน์จากมันเร็วขึ้นดีเทียนกล่าวเสียงทุ้มลึกแม้ว่าฉันจะรู้ว่าที่ไหนแต่ปรมาจารย์ไม่เหมาะที่จะรับมันตอนนี้ คุณไม่รู้หรือว่าพลังงานมีความผันผวนอย่างมากในแก่นแท้เทพมังกรเมื่อใดที่มันปรากฏขึ้นมันจะไม่เป็นความโลภหรือไม่ ก่อนที่ปรมาจารย์จะหลอมรวมเข้ากับมันได้จริงๆเขาจะต้องไม่อยู่กับแก่นแท้ เพราะเมื่อแกนปรากฏอยู่ข้างๆเขารัศมีก็ไม่สามารถปกปิดได้ หลังจากนักล่าสมบัติเงียบไปสักพักเขาก็พูดว่านั่นคือความจริงตราบเท่าที่ท่านสามารถยืนยันได้ว่าแก่นแท้อยู่ที่ไหน นายท่านเมื่อท่านได้แก่นแท้ในอนาคตท่านและข้าจะมีโอกาสกลับไปสู่จุดสูงสุดได้จริงๆมันคงจะดีมาก ฮ่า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  เกี่ยวกับแก่นของเทพเจ้ามังกรหลานซวนอยู่ยังคงรู้สึกแปลกๆเล็กน้อยเขารู้สึกเพียงเล็กน้อยว่าแก่นของเทพเจ้ามังกรที่กล่าวถึงโดยสัตว์ล่าสมบัติและตีเทียน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเขาจริงๆในเวลานี้เบื้องหน้าเปลี่ยนไปและฉากแปลกๆก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าหลานซวนอยู่อีกครั้งนั่นคือการมาถึงที่บ่อน้ำหยินหยาง ว้าวที่นี่คือที่ไหนเฉียนเล่ยมองภาพตรงหน้าอย่างสงสัยดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ไม่ใช่แค่เขาที่ประหลาดใจด้วยแสงและเงาหัวโตของสัตว์ล่าสมบัติก็โผล่ออกมาจากระหว่างคิ้วของหลานซวนอยู่ ราวกับว่ามีอีกหัวหนึ่งงอกออกมาจากหน้าผากของหลานซวนอยู่พร้อมกับดวงตาเบิกกว้างราวกับหมูแล้วจมูกสั่นครั้งแล้วครั้งเล่า นี่คือบ่อน้ำหยินหยางเหรอไม่ไม่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ธรรมชาติสร้างดูเหมือนว่าจะเป็นฝีมือมนุษย์ใช่ไหม จงใจให้หยินหยางน้ำแข็งและไฟมาบรรจบกันเพื่อความสมดุล มันมีความสามารถนิดหน่อยแต่น่าเสียดาย มันคงจะดีกว่านี้ถ้ามันมีพลังงานของธาราสองขั้วที่แท้จริง เอ้อหมิงมองเห็นสัตว์ล่าสมบัติที่ออกมาอย่างเป็นธรรมชาติคนโกหกมีสายตาที่ดีคุณยังมีความสามารถบอกว่าบ่อน้ำหยินหยางของเรานั้นถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ สัตว์ล่าสมบัติตะคอกอย่างเย็นชาและพูดว่าใครเป็นคนโกหกฉันไม่ใช่ฉันไม่ชอบโกหก ใช่ไหมเจ้านาย เอ้อหมิงยิ้มฮิฮิตอนนี้คนโกหกมีคนคอยสนับสนุนแล้วใช่ไหมมันยังคงได้รับแรงผลักดัน เมื่อมองดูดวงตาที่มุ่งร้ายของเขาสัตว์ร้ายนักล่าสมบัติก็หดตัวคอส่ายหัวครั้งแล้วครั้งเล่า และพูดว่าไม่ไม่ฉันแค่แสดงความน่ารังเกียจสิ่งต่างๆในที่นี่เจ้านายที่นี่ไม่มีอะไรดีเมล็ดพืชก็โอเคแต่เมล็ดที่ปลูกที่นี้มันเป็นขยะสรรพคุณทางยายังไม่ถูกปล่อยออกมาเลยกินไปก็ไม่มีประโยชน์ หลานซวนอยู่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยไม่ฉันรู้สึกได้ถึงวิญญาณทุกชนิดที่นี่หญ้าและผลไม้วิญญาณอุดมไปด้วยชีวิตมากหลายผลมีอายุมากกว่าหมื่นปี เขาเคยกินเห็ดหลินจือสีม่วงมาแล้วมันมีอายุหนึ่งแสนปีทำให้เห็นสมบัติระดับสูงของสวรรค์และโลกได้ ดังนั้นเขาจึงรู้สึกได้อย่างเป็นธรรมชาติว่าที่นี่มีของดีมากมาย เจ้าของที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจความแตกต่างที่เหมาะสม หลักฐานของที่นี้เป็นสิ่งที่ดี แต่คนที่ปลูกมันไม่รู้ว่าจะดูแลมันอย่างไรแม้ว่าบ่อน้ำหยินอย่างน้ำแข็งและไฟที่มนุษย์สร้างขึ้นนี้จะไม่สามารถเทียบได้กับของธรรมชาติ แต่หากใช้อย่างถูกต้องก็สามารถได้รับผลที่ดีสองเท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียวเพียงแต่พวกเขาไม่รู้วิธีทำเลยสภาพแวดล้อมที่ดีเช่นนี้ก็สูญเปล่าไม่เช่นนั้นสิ่งต่างๆที่นี่จะสามารถนำมาปรับปรุงคุณสมบัติบางอย่างได้ ตอนนี้เออร์มิงก็สนใจคนโกหกคุณรู้วิธีปลูกหญ้าวิญญาณไหม คราวนี้สัตว์ร้ายล่าสมบัติเริ่มภูมิใจเล็กน้อยเงยหน้าขึ้นแล้วชี้จมูกหมูไปที่เออร์มิงฉันคิดย้อนกลับไปตอนที่ฉันยังอยู่ในอาณาจักรเทพฉันดูแลหญ้านางฟ้าของเหล่าทวยเทพ ฉันรับผิดชอบโรงเพาะหญ้านางฟ้าทั้งหมดและรับผิดชอบในการปลูกมัน ฉันใช้วิญญาณนางฟ้าบำรุงหญ้านางฟ้า แม้แต่เทพระดับแรกก็ยังเรียกฉันด้วยความเคารพว่าอาจารย์เป่าหากฉันยังมีระดับการฝึกฝนเท่าเดิม ฉันยังต้องอนุญาตให้คุณคุกคามฉันได้หรือไม่ฮึม เออหมิงรีตาลงเล็กน้อยแล้วพูดว่าคุณเป็นคนชั้นยอดในการหลอกลวงผู้คนและมันไม่ค่อยซื่อสัตย์เลยถ้าคุณยังติดตามซวนอยู่คุณอย่าโกหกฉันเกี่ยวกับหญ้านางฟ้าของที่นี่คุณยังสามารถปลูกหญ้านางฟ้าและยังจัดการเรือนเพาะชำของเหล่าทวยเทพได้อีกมันไม่น่าเชื่อถือคุณโอ้อวดเกินไปไหม คุณคุณคุณจู่ๆสัตว์ล่าสมบัติก็โกรธฉันไม่ใช่คนโกหกถ้าไม่ใช่เพราะเพื่อความอยู่รอด เจ้าคิดว่าข้าจะพยายามหาของหายากไหมและหากข้ามีพลังงานเพียงพอข้าจะใช้วิธีแบบนั้นเพื่อให้ได้มันมาไหมคิดว่าข้าจะสามารถทำอะไรอย่างอื่นอีกได้ไหมแต่เจ้าไม่อาจตั้งคำถามถึงความรุ่งโรจน์ในอดีตของข้าได้คุณไม่เชื่อฉันใช่ไหมฉันจะให้คุณดู นักล่าสมบัติผู้โกรธแค้นก็แสดงตัวออกมาจากหน้าผากของหลานซวนอยู่ หวดแล้วล้มลงกับพื้นเอ้อหมิงมองมันด้วยรอยยิ้มและไม่ได้หยุดมันหลานซวนอยู่มองไปที่เอ้อหมิง และเออหมิงก็ขยิบตาให้เขาดังคำพูดที่ว่าเชิญนายพลดีต้องมีความที่ก้าวร้าวในความเป็นจริงเมื่อสัตว์ล่าสมบัติบอกว่าบ่อน้ำหยินอย่างน้ำแข็งและไฟที่นี่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเออหมิงมั่นใจ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ามันรู้วิธีปลูกหญ้านางฟ้า ในความเป็นจริงเมล็ดพันธุ์แห่งสมบัติวัสดุและดินที่พวกเขาปลูกนั้นทั้งหมดถูกปลูกถ่ายจากธาราสองขั้วน้ำแข็งและไฟที่แท้จริงและในความเห็นของพวกเขาบ่อน้ำหยินอย่างน้ำแข็งและไฟที่นี้ก็ไม่ต่างจากธาราสองขั้วน้ำแข็งและไฟของสำนักถังแต่ผลการปลูกจริงนั้นแย่กว่ามาก เมื่อเปรียบเทียบกับหญ้านางฟ้าธรรมดาอัตราการเติบโตจะเร็วกว่ามากตามธรรมชาติ แต่เมื่อเทียบกับสมุนไพรสวรรค์ที่แท้จริงมันแย่กว่าเล็กน้อยซึ่งทำให้เออหมิงและต้าหมิงปวดหัวด้วยฉันไม่รู้ว่าทำไม สัตว์ล่าสมบัติเพิ่งบอกว่ามีปัญหาใหญ่กับการฝึกฝนวัสดุธรรมชาติและสมบัติของโลกที่นี่และเออหมิงรู้สึกซาบซึ้งเล็กน้อยถ้าชายคนนี้เคยรับผิดชอบหญ้านางฟ้าให้กับมังกรทองจริงๆบางทีเขามีความคิดบางอย่างจริงๆหากสามารถปรับปรุงสภาพแวดล้อมการปลูกที่นี่และเร่งการเติบโตของสมุนไพรสวรรค์ได้ก็จะเป็นผลกำไร ในเวลานี้นักล่าสมบัติล้มลงบนพื้นจมูกหมูขยับแล้วก็มาถึงสมุนไพรที่ดูเหมือนจะไม่เด่นสมุนไพรนี้มีสีเขียวทั่วตัวและดูไม่ต่างจากใบหญ้าธรรมดาใบหญ้าแต่ละใบมีซ่อมสี่อันเมื่อเทียบกับสมบัติทุกชนิดที่อยู่รอบๆมันดูธรรมดามากจริงๆรูปร่างหน้าตาของมันไม่ดีเท่าหญ้าเงินครามด้วยซ้ำ สัตว์ล่าสมบัตินั่งยองๆอยู่ข้างหน้ามันเหยียดมือขวาออกและมีรัศมีสีขาวเล็กๆปรากฏขึ้นบนนิ้วที่ยาวและบางของมันรัศมีตกลงไปอย่างเงียบๆบนพื้นผิวของใบหญ้าทันใดนั้นใบหญ้าก็เริ่มที่จะสั่นเล็กน้อย สัตว์ล่าสมบัติม้วนริมฝีปากยืนขึ้นอีกครั้งและเดินไปทางบ่อน้ำหยินหยางในจุดบรรจบน้ำแข็งและไฟของบ่อน้ำหยินหยางที่สัมผัสกันจากนั้นก็เปิดมือของมันและขยับมือทั้งสิบของมัน นิ้วเล็กมีรัศมีสีขาวจางๆเปล่งออกมาจากปลายนิ้วแต่ละข้างและรัศมีค่อยๆรวมตัวกันกลายเป็นลูกบอลแสงสีขาวโปร่งใสที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งฟุต ดูเหมือนว่าลูกบอลแห่งแสงจะดูเป็นภาพลวงตาเล็กน้อยและไม่แข็งนักล่าสมบัติได้สำรวจลูกบอลแสงเมื่อมันเข้าไปในบ่อน้ำหยินหยางอย่างระมัดระวังมันเหมือนกับภาชนะที่แช่อยู่ในบ่อน้ำหยินหยางน้ำแข็งและไฟอย่างละครึ่ง ตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสามผลได้สีทอง สัตว์ล่าสมบัติยกลูกบอลแห่งแสงอย่างรวดเร็วจากนั้นก็เดินไปด้านหน้าของหญ้าสี่กลีบอย่างรวดเร็วและประสานมือเข้าด้วยกันทันทีที่น้ำแข็งและไฟที่อยู่ภายในลูกบอลแห่งแสงจากบ่อน้ำหยินหยางพวกมันก็เกิดความพันผวนโต้ตอบกันภายในลูกบอลแห่งแสงมีหมอกออกมามากมายแต่หมอกภายในนั้นก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากลูกบอลแห่งแสงได้ ในขณะที่สัตว์ล่าสมบัติปิดมือของมันลูกบอลแสงก็เริ่มบีบอัดและที่ด้านล่างของลูกบอลแสงหยดของเหลวสีขาวขุ่นใสดุจคริสตัลค่อยๆรวมตัวกันและก่อตัวขึ้นจากนั้นก็หยดลงมา หยดน้ำของเหลวหยดลงบนพื้นผิวของหญ้าสี่กลีบอย่างอ่อนโยน หลานซวนอยู่เออหมิงและเฉียนเล่ยต่างเฝ้าดูสิ่งที่มันทำและในขณะนี้พวกเขาเพียงรู้สึกว่าหญ้าสี่กลีบดูเหมือนจะมีชีวิตและทันใดนั้นก็แข็งทื่อ ช่วงเวลาต่อมาหญ้าสี่กลีบเริ่มสั่นเล็กน้อยและใบหญ้าที่ดูธรรมดาก็เริ่มโปร่งใส จากนั้นใบหญ้าก็ยืดออกและเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ของเหลวสีขาวขุ่นอีกหยดหนึ่งตกลงมาและในทันใดนั้นหญ้าสี่กลีบก็เร่งความเร็วขึ้นอีกครั้ง ใบหญ้าที่แต่เดิมแบ่งออกเป็นสี่กลีบค่อยๆเติบโตเป็นห้าหกและเจ็ดกลีบ แม้ว่าหลานซวนอยู่จะไม่ค่อยรู้เรื่องสมบัติสวรรค์มากนัก แต่ในฐานะผู้นำของโรงเรียนแห่งชีวิตในอนาคต ที่ต้องมีร่างกายเป็นมิตรต่อสิ่งชีวิตเขามีการรับรู้ถึงพลังงานชีวิตที่แข็งแกร่งอย่างมากเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพลังงานชีวิตของใบหญ้าธรรมดานี้เติบโตอย่างบ้าคลั่ง ภายในใบหญ้าโปร่งใสมีสีแดงจางๆค่อยๆปรากฏขึ้นกลายเป็นเส้นด้ายสีแดงปรากฏบนพื้นผิวใบหญ้าแต่ละกลีบ มีเส้นด้ายสีแดงเป็นสีแดงสดคล้ายเลือดทันใดนั้นก็ทำให้สมุนไพรดูสูงขึ้นหลายเท่า พัฟของเหลวสีขาวขุ่นอีกหยดหนึ่งตกลงมา ทันใดนั้นอัตราการเติบโตของใบหญ้าก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งใบหญ้าซึ่งสูงเพียงห้านิ้วก็เติบโตขึ้นจนสูงกว่าสองฟุตในเวลาเพียงไม่นานเมื่อเทียบกับพื้นหลังของหญ้าเจ็ดกลีบลำต้นตรงกลางก็ค่อยๆโผล่ออกมาและผลไม้เล็กๆก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง และลูกบอลแสงในมือของสัตว์ล่าสมบัติก็หายไปในเวลานี้และไม่มีของเหลวสีขาวน้ำนมหยดออกมาลมหายใจของมันเองลดลงอย่างเห็นได้ชัดเล็กน้อยและแม้แต่ดวงตาของมันก็รีลงเล็กน้อย ผลไม้เติบโตจนมีขนาดเท่ากำปั้นก่อนที่จะหยุดโตมันเป็นผลไม้สีแดงมีได้สีทองเจ็ดเส้นอยู่บนพื้นผิวของผลไม้ ส่งกลิ่นหอมจางๆมันดูพิเศษมาก สัตว์นักล่าสมบัติยื่นมือออกมาเปล่งแสงสีขาวจางๆหยิบผลไม้อย่างระมัดระวัง จากนั้นหันหลังกลับและวิ่งไปต่อหน้าหลานซวนอยู่และส่งผลไม้ไปเหนือหัวของมันนายท่านโปรดใช้มันด้วยหลานซวนอยู่หยิบมันขึ้นมา ผลไม้นั้นมีจุดเริ่มต้นที่อ่อนนุ่มสูงกว่าอุณหภูมิร่างกายของเขาและเขาก็อดไม่ได้ที่จะถามอย่างสงสัยนี่คืออะไรนักล่าสมบัติกล่าวอย่างภาคภูมิใจนี่คือผลได้สีทองหรือที่เรียกว่าผลไม้มีชีวิตเจ็ดกลีบ หน้าที่ของมันคือการเสริมสร้างหลักฐานและปลูกฝังแก่นแท้ เหมาะที่สุดสำหรับการรักษาอาการบาดเจ็บภายในที่ทำร้ายต้นตอขณะเดียวกันก็สามารถแยกแยะหลอดเลือดและเป็นผลไม้ที่บำรุงเส้นกำลังภายใน น่าเสียดายที่บ่อน้ำหยินหยางน้ำแข็งและไฟที่นี่เป็นของปลอมไม่ใช่บ่อน้ำหยินหยางที่แท้จริงไม่เช่นนั้นอาจเป็นไปได้ที่จะปลูกฝังผลไม้มีชีวิตเก้ากลีบหากเป็นผลไม้ชนิดนี้เรียกได้ว่าเป็นสมบัติแห่งสวรรค์และโลก เอ้อหมิงก็โน้มตัวลงมาในเวลานี้โดยปกปิดความตกใจในใจแล้วถามว่าผลไม้ที่มีชีวิตเจ็ดกลีบนี้อายุเท่าไหร่ยังถือเป็นสมบัติแห่งสวรรค์และโลกได้ไหม สัตว์ล่าสมบัติพูดอย่างเหยียดหยามในสายตาของฉันนี่คือไม่ใช่สมบัติแห่งสวรรค์และโลก มันมีไว้สำหรับที่จะกินเป็นผลไม้เท่านั้น ส่วนว่าปีอะไรนั้นไม่สำคัญสำหรับสมบัติแห่งสวรรค์และโลก สิ่งสำคัญที่สุดคือเวลาของภูมิปัญญาที่ถูกต้อง ปีนั้นสำคัญอย่างไรภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณของสมบัติแห่งสวรรค์นั้นแตกต่างกันเวลาที่ดีที่สุดที่จะเลือกคือเมื่อกำลังจะเกิดภูมิปัญญาเพราะเมื่อปัญญาเกิดแล้วนั้น จะมีความหมายที่แท้จริงหากมีชีวิตที่ชาญฉลาดในโลกจะโดนบังคับให้มีกรรมอยู่ในร่างกายตามกฎของอาณาจักรเทพผลไม้ ภูมิปัญญาดังกล่าวสามารถปลูกฝังได้ด้วยตัวเองแล้วพวกมันก็ไม่สามารถเอาไปรวมเป็นวัตถุสวรรค์และสมบัติทางโลกได้ ในโลกมนุษย์ของคุณพวกเขาก็ถือว่าเป็นวิญญาณเช่นกันมันเป็นสัตว์ร้าย เออหมิงพูดอย่างสงสัยหญ้าสวรรค์อาจผลิตภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณหลังจากฝึกฝนหมื่นปีและผลจะมีพลังจริงๆหลังจากหนึ่งแสนปีนั่นไม่ได้หมายความว่าหนึ่งแสนปีของหญ้าสวรรค์ใช้ไม่ได้เหรอ การแสดงออกของอสูรล่าสมบัติเริ่มดูถูกเหยียดหยามมากขึ้นคุณรู้อะไรไหมก่อนอื่นไม่ใช่ว่าหญ้าจิตวิญญาณทุกชนิดสามารถให้กำเนิดภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณได้บางส่วนไม่สามารถผลิตภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณได้เลย แต่ไม่ได้หมายความว่าหญ้าจิตวิญเหล่านั้นกำเนิดปัญญาไม่ได้ ตรงกันข้ามสมบัติสวรรค์วัตถุดินที่ไม่สามารถให้กำเนิดปัญญาได้เหล่านี้ มันสามารถบำรุงร่างกายได้ดีที่สุด เพราะสารอาหารทั้งหมดอยู่ในตัวมันเอง ไม่มีวิวัฒนาการไปในทิศทางอื่น ประการที่สองมีที่นั่งอยู่ในร่างกายแล้วยาสวรรค์อยากให้เกิดไม่มีปัญญาจะเป็นอย่างไรไม่ต้องพูดถึงหมื่นปีแม้จะอยู่ในระดับหลักแสนก็ตามหลายปีตราบใดที่ฉันไม่ปล่อยให้มันเกิดปัญญารับรองว่าได้เลยมันจะเป็นไปตามนั้น ถ้าไม่อย่างนั้นทำไมคุณถึงคิดว่าฉันจะดูแลย่านางฟ้าในอาณาจักรเทพได้ อาณาจักรเทพมีน้ำผู้ศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณนางฟ้าไม่ใช่สิ่งนี้จะก่อให้กำเนิดภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณหรือไม่ แต่ถ้าย่านางฟ้าทั้งหมดให้กำเนิดภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณแล้วเหล่าเทพที่ฝึกฝนจะบำรุงเลี้ยงด้วยอะไรอาณาจักรแห่งพระเจ้าจะทำอย่างไรคุณไม่ชอบที่จะได้ยินแต่ว่าคุณมีความรู้น้อยและนี่คือความจริง เอ้อหมิงไม่สนใจความเย่อหยิ่งของสัตว์ล่าสมบัติเลยด้วยรอยยิ้มทั่วใบหน้าเขากล่าวว่า อาจารย์เป่าพูดถูก ฉันมีความรู้น้อยมากในด้านนี้ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยปลูกฝังสมบัติทางธรรมชาติและทางโลกทั้งหมดที่นี่ได้ไหมปลูกฝังให้ครบกำหนด หลานซวนอยู่ยืนอยู่ข้างเขาเล็กน้อยพูดไม่ออกผู้อาวุโสเอ้อหมิงคนนี้ดูเหมือนจะไม่มีความซื่อสัตย์เลยและตัวละครที่ซื่อสัตย์ที่แสดงออกมานั้น มันเป็นเพียงบนพื้นผิวจริงๆเมื่อเห็นว่าอสูรล่าสมบัติสามารถปลุกย่านางฟ้าได้มันยังให้การยกยอและประจบอีกด้วย สัตว์ล่าสมบัติกล่าวอย่างเฉยเมยไม่เป็นไรคุณไม่ได้บอกว่าฉันเป็นคนโกหกเหรอคนโกหกรู้ย่านางฟ้าแบบไหนเอ้อหมิงหัวเราะเบาๆไม่จะมีคนโกหกได้อย่างไรมีเพียงอาจารย์เท่านั้นเป่าเย่ที่นี่คุณต้องการอะไรคุณช่วยพูดถึงมันได้ไหม สัตว์ล่าสมบัติกลอกตาแล้วมองไปที่หลานซวนอยู่นายท่านคุณต้องการช่วยเขาไหมหลานซวนอยู่ มองไปที่เออหมิงและพูดว่าผู้อาวุโสฉันเห็นว่าอาจารย์เป่า เพิ่งปลูกสมุนไพรทางจิตวิญญาณเพียงตัวเดียว ก็จะทำให้ออร่าของมันอ่อนแอแรงฉันเกรงว่าการสร้างและปลูกฝังมากเกินไปจะไม่สามารถทำได้ใช่ไหม ป๋อม สัตว์ล่าสมบัติคุกเข่าลงที่หลานซวนอยู่ นายท่าน นายท่าน นายท่านของข้า อย่าเรียกฉันว่านายท่านฉันรับมันไม่ไหวเรียกฉันว่าเซียวก็ได้ หลานซวนยู่ทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อยยื่นมือออกไปดึงมันขึ้นมาจากพื้นแล้วดึงได้ทองคำออกมาจากมือของเขา แล้วยื่นมันให้เป่าเย่ ดูเหมือนคุณจะอ่อนแอลงนิดหน่อยคุณควรกินมันสัตว์ร้ายล่าสมบัติส่ายหัวครั้งแล้วครั้งเล่า เจ้ากินเจ้ากินฉันจะดูดซับลมหายใจของเลือดของเจ้านายเมื่ออยู่กับท่าน ถ้าเจ้านายกินเพื่อเติมเต็มตัวเองฉันจะดูดซับพลังงานส่วนเกินตามธรรมชาติ ดังนั้นนายท่านจึงต้องกินมัน มันเหมาะสำหรับคุณที่จะกินมากขึ้นและฉันจะนำผลการรักษาของสมุนไพรวิญญาณเหล่านี้มาให้คุณนั้นคุณแน่ใจได้ว่ามันมีแต่ประโยชน์จะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของคุณและฉันช่วยให้คุณดูดซับสิ่งที่คนธรรมดาไม่สามารถทำได้ ดูดซับเฉียนเล่ยกล่าว หลังจากรอสักครู่เพื่อดูสัตว์ล่าสมบัติเขาก็อดไม่ได้ที่จะโพล่งออกมาหลังจากได้ยินสิ่งที่มันพูดว่าคุณยังมีหน้าที่ช่วยย่อยอาหารอยู่เหรอ ตอนนี้เขารู้สึกเสียใจเล็กน้อยแล้วราวกับว่าสัตว์ร้ายล่าสมบัติตัวนี้มีประโยชน์จริงๆนักล่าสมบัติมองเขาด้วยสายตาว่างเปล่าคุณดูหมิ่นฉันและคุณรังเกียจฉันไม่ใช่เหรอ ไม่ไม่ฉันดูหมิ่นอาจารย์เป่าตั้งแต่เมื่อไหร่มันเป็นใครเฉียนเล่ยพูดด้วยรอยยิ้ม ใบหน้าของเขาอาจารย์เป่าฉันไม่รู้จักของดีจริงๆถ้าฉันรู้ ไม่ไม่ฉันต้องการใช้คุณเหมือนกัน ดังนั้นคุณไม่ต้องเสียใจเป่าเย่พูดโดยเอามือไพล่หลังด้วยท่าทางดูถูก ลงไปทำธุระคุณไปซะเอ้อหมิงดึงเฉียนเล่ยออกไปและนั่งยองๆต่อหน้าสัตว์ร้ายล่าสมบัติอาจารย์เป่าของเหลวสีขาวขุ่นที่คุณทำเมื่อกี้คืออะไร ทั้งเขาและต้ามิงคุ้นเคยธรรมชาติของสถานที่นี่เป็นอย่างดี แต่น้ำแร่ที่นี่ไม่เคยเปลี่ยนเป็นเมื่อกี้เลย เห็นได้ชัดว่ามันเป็นบ่อน้ำหยิงหยาง ที่หล่อเลี้ยงหญ้านางฟ้าและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการกำเนิดของผลได้สีทอง